เอรินสั่งมาเหรอ ที่ฉันถามอย่างนี้เพราะว่าคุณเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย แต่ที่คุณเข้ามาวุ่นวาย จะให้คิดเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจาก คุณกำลังช่วยใครอยู่
คุณเอริน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยครับ ส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทาง ดี เอส ไอ ด้วย
ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้อง แล้วมาทำไม
ก็เพราะว่าคดีนี้ ฝ่ายหนึ่งคือผู้มีเงินมีอำนาจ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพียงแค่ประชาชนธรรมดา ท่านรัฐมนตรีก็เลยมอบหมายให้ผมดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะท่านกลัวว่าประชาชนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
คุณรู้ใช่ไหม ว่าพวกเราเป็นใคร แค่คุณแม่โทรหาท่านรัฐมนตรี คุณก็อาจจะต้องออกจากไอ้ตำแหน่งห่วยๆนี่นะ